นิทานเรื่องลิงกับปลาทอง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิด ในแม่น้ำใสแห่งหนึ่ง มีปลาทองอาศัยอยู่ในน้ำลึก มันมีชีวิตที่สุขสบาย อยู่มาวันหนึ่ง ลิงตัวหนึ่งที่อยู่บนต้นไม้เห็นปลาทองเข้า ลิงมองปลาทองด้วยความสงสาร ลิงจึงเอ่ยกับปลาทองว่า ปลาทองเอ๋ยทำไมเจ้าไม่ออกมาเห็นโลกที่สวยงามนอกน้ำบ้างล่ะ ลิงถามด้วยความสงสัย ปลาทองตอบอย่างมีเหตุผล ข้าชอบน้ำ มันเป็นที่ที่ข้าสามารถหายใจและมีชีวิตอยู่ได้ ขอบใจท่านลิงที่เป็นห่วงแต่ข้ารู้สึกดีที่นี่ แต่ลิงยังคงคิดว่าปลาทองน่าจะมีความสุขมากขึ้นถ้ามันได้เห็นโลกบนบก ลิงจึงบอกปลาทอง เจ้าออกมาดูกับข้าสักครั้งเถิดข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นท้องฟ้าและต้นไม้ข้างบนนี่สวยงามเพียงใด ปลาทองลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตัดสินใจตามคำแนะนำของลิง มันกระโดดขึ้นจากน้ำและลิงก็อุ้มปลาทองขึ้นมาบนบก ทันทีที่ออกมานอกน้ำปลาทองก็รู้สึกหายใจไม่ออกมันดิ้นรนและรู้สึกทรมานลิงเห็นปลาทองดิ้นรนจึงรีบพาปลาทองกลับลงไปในน้ำ ลิงได้รู้ว่าปลาทองต้องอยู่ในน้ำเท่านั้น ลิงจึงคิดหาวิธีที่จะช่วยให้ปลาทองสามารถขึ้นมาบนบกได้ ลิงจึงนำโหลแก้วมาใส่น้ำแล้วให้ปลาทองเข้ามาอยู่ในโหลแก้วน้ำนั้น ลิงถือโหลแก้วเดินไปเพื่อให้ปลาทองได้เห็นบรรยากาศบนบกแต่ลิงไม่ระวังจึงทำโหลแก้วตกแตก ปลาทองตกใจและดิ้นรนด้วยความทรมาน ลิงรีบนำปลาทองปล่อยลงไปในแม่น้ำเหมือนเดิม ข้าขอโทษข้าคิดว่าข้าทำสิ่งที่ดีให้เจ้า แต่ข้าไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆ ลิงกล่าวด้วยความเสียใจ ปลาทองหายใจเข้าลึกๆในที่ของมันแล้วตอบ ไม่เป็นไรท่านลิงข้ารู้ว่าท่านหวังดีแต่บางครั้งสิ่งที่ดีสำหรับคนหนึ่งอาจไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่งข้าขอบใจท่านที่พยายามช่วยข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราหวังดีและอยากช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่เราควรคิดถึงความต้องการและความเหมาะสมของผู้อื่นด้วย